พวกเรา OatCare Plus
ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคเบาหวานมากกว่า หกสิบห้า ล้านคน และตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ ผู้ป่วยหลายคนยังประสบปัญหาในการหาทางเลือกอาหารเสริมที่ปลอดภัย อิ่มท้องและควบคุมน้ำหนักได้ เครื่องดื่มสุขภาพที่ขายในท้องตลาด บางครั้งยังมีน้ำตาลแฝง หรือมีส่วนผสมที่ไม่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวาน
กลุ่มลูกค้าและเป้าหมายการตลาดของเรา กลุ่มลูกค้าหลักของเราเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และผู้ที่รักสุขภาพ และในส่วนด้านการตลาดของเรานั้น การตลาดอาหารเสริมในไทยมีมูลค่ามากถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เราได้พัฒนาสูตรสมูทตี้จากพืชพื้นบ้านไทยที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ใช้ความหวานจากธรรมชาติ อย่างกล้วยน้ำว้าที่ไม่ใช้น้ำตาลขัดสี โดยมี สอง สูตรให้เลือก สูตรที่ หนึ่ง เพิ่มฟักทองนึ่ง หนึ่งร้อย กรัม เพื่อให้เนื้อสัมผัสมีความข้นขึ้น พร้อมทั้งเสริมวิตามินและความหวานจากธรรมชาติเล็กน้อย สูตรที่ สอง ไม่ใส่ฟักทอง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดระดับความหวานไปอีกระดับหนึ่ง และควบคุมน้ำตาลอย่างเข้มงวด
นวัตกรรมของเราคือการผสมผสานวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ง่าย เช่น ฟักทองและงาดำ เข้ากับวัตถุดิบนำเข้าอย่างโอ๊ต โดยปรับสูตรให้เข้ากับผู้ป่วยเบาหวาน โดยมี สอง สูตรให้เลือกระดับความหวานและคุณค่าโภชนาการที่เหมาะสมกับตัวเอง
ในส่วนกระบวนการผลิตนะคะ เราจะเริ่มจากการต้มโอ๊ตให้สุก เตรียมกล้วยน้ำว้าสุก และนมถั่วเหลืองแบบ no sugar ค่ะ จากนั้นใส่เครื่องปั่นแล้วเติมงาดำบดแล้วปั่นให้จนเนียนค่ะ แต่สำหรับสูตรที่หนึ่งเราจะใส่ฟักทองเพื่อเพิ่มความเข้มข้นและความหวานเพื่อให้ผู้ป่วยทานง่ายขึ้นค่ะ ส่วนสูตรที่สองเราจะไม่ใส่ฟักทองเพื่อลดความหวานสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมน้ำตาลแบบเข้มงวดค่ะ
ในอนาคตเรามีแผนจะพัฒนาสูตรสมูทตี้ให้หลากหลายรสชาติ ใช้วัตถุดิบพื้นบ้านไทย เพื่อต่อยอดสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ และขยายสู่ตลาดออนไลน์และต่างประเทศ
ฝาก OatCare Plus ไว้ด้วยนะคะ
มีสองสูตรให้เลือกเลยนะคะ
มีสองสูตรให้เลือกเลยนะคะ